สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ยยังไม่ได้ล้างมือเลยลืมล้างมือก่อนรีวิวแป๊บนะคะ
พี่หมอนเจ้านายหนูเอง โอ้จริงเหรอคะเนี่ยโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ เออทานน้ำก่อนไหมคะมาไกลๆอ่ะเอามาเดี๋ยวแม่หาให้ไม่เป็นไรค่ะแม่ค่ะ
เดี๋ยวล้างมือแป๊บหนึ่ง เพราะว่าน้ำอยู่ใต้โต๊ะพอดีเอาน้ำลงไปน้ำ
หมอนเจอน้ำตั้งแต่หน้าหมู่บ้านแล้วได้ยินคำว่าน้ำแล้วมันหลอนๆไงก็ไม่ทราบค่ะ
เฮ้ยมือเปียก จะได้ยินเสียงรถนิดนึงนะคะ
เออ
อาจจะเป็นแบบได้ยินเสียงรถนิดนึงนะคะ
แม่ขา แต่หมอนได้ข่าวมาว่าแม่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านเพราะว่าเป็นห่วงบ้านเหรอคะ
เพราะว่า อยู่ติดกับถนนไง โอเคมีสกุชชี่เซตใหม่มารีวิวนะคะ
แม่รู้ไหมคะว่าหลิวเจินน่ะเขาก็เป็นห่วงแม่มากนะคะเขาเป็นห่วงจนไม่เป็นอันทำงานทำการเลยอ่ะ
ที่คลิปที่แล้วใช่ไหมคะรีวิว เซตนี้ไปใช่ไหมคะ ที่รีวิวสามเซตนี้ใช่ไหมคะ
แม่
ค่ะแล้วก็จะมารีวิวตัวใหม่
แม่ออกไปอยู่ที่ข้างนอกสักพักหนึ่งดีกว่าไหมคะแล้วค่อยกลับเข้ามา
เพิ่งทำเสร็จเลยยังไม่ได้แพ็คใส่ถุงอะไรเลยนะคะ จะมารีวิวให้ดูก่อนนะ
นะคะ เพื่อความสบายใจของหลิวเจินแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของแม่เองด้วยนะคะ
บอกก่อนอื่นนะคะ เราจะเสนอในราคาแพงก่อน แล้วจะมันต้องมีคนต่ออยู่แล้วล่ะ
นะ
ก็เลยจะเสนอในราคาแพงก่อนนะคะ ถ้าว่าแพงให้ต่อแอดไลน์หรือแอดเฟซมาต่อราคาได้นะคะ โอเค โอเคค่ะ เราจะเสนอในราคาแพงก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นมาการองนะคะ ตัดไม่ค่อยตรงนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เราขายในราคา สิบห้า บาท เฉพาะชิ้นเดียวนะคะ ค่ะ แอดเฟซหรือแอดไลน์มาต่อราคาได้นะคะ ที่เสนอราคาแพงไว้เพราะว่ามีคนต่อบ่อยก็เลยเออเสนอราคาแพงไว้
รบกวนอะไรนิดนึงได้ไหมคะ คือว่า
ลดลงมายังไงก็ได้เหมือนเดิม
โทรศัพท์หมอนะแบตหมดนะคะ มัวแต่ทำงานจนไม่ได้ชาร์จแบต
โอเค
รบกวนขอชาร์จแบตหน่อยนะอ๋อได้ได้ค่ะ
แล้วก็
ตรงไหนได้แม่อ่าตรงตรงนี้ก็ได้ค่ะ
สาม ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้จะพิเศษสุดจะมีขอบสีแดง
ถือค่ะได้ค่ะ คุณค่ะรบกวนนิดนึงค่ะ
ได้ยินไหมเนี่ย เออ จะมีขอบสีแดงนะคะ ค่ะ สามชิ้นยี่สิบบาทนะคะ เสนอในราคาแพงไว้ก่อน สามชิ้นยี่สิบบาทนะคะ ตัดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วย สามชิ้นยี่สิบบาทนะคะ จะได้ยินเสียงหนังนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็เป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นเค้กโรล นี่ ตัวนี้คือว่าทำยาวเกินไปทำเยอะเกินไปจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ไม่มีท็อปปิ้งอะไรนะคะ เป็นเปล่าๆเลย แต่ว่ายังไงต้องมีคนต่ออยู่แล้วอะเสนอในราคา สิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าลดได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คใส่ในถุงอีกทีนึงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นขนมปังนะคะ จะเป็นสีออกส้มๆ เอายังไงดีอะมันไม่ค่อยเห็นใช่ปะ เดี๋ยวนะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงนะคะ ค่ะ ถ้าแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ จะถ่ายรูปไว้เอาเป็นชัดๆเลยเนาะ จะเป็นสมายๆประมาณนี้ เป็นยิ้มๆหน่อยนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ราคาแผ่นละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้จะแผ่นใหญ่แล้วก็จะได้ใช้จำนวนสีเยอะนะคะ เนี่ยดูสีสีอะอ้อมตัวหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยที่เสนอในราคา สิบห้า บาทนะคะ เป็นราคา ที่ค่อนข้างจะแพงสำหรับไอ้ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วย จะเป็นรอยกรรไกรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนไม่ซีเรียสนะคะ ก็ นี่มากระลองประมาณนี้ ถ้าสำหรับคนไม่ซีเรียสนะคะ add เฟซ add ไลน์มาต่อราคาได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งชื่อเฟซแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พี่หมอนเป็นยังไงบ้างคะ